พยาธิมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยอ่ะ งั้นต่อไปจะกินให้สุกแหละ
ดีละกินของสุกๆปลอดภัยกว่าเยอะ
A few moments later.
ฮัลโหลบา
ฮัลโหลพัด
ว่าไง
พาไปหาหมอหน่อย แขนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
อาการเป็นไงอ่ะ มีไข้ไหม
เหมือนมีไข้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาหมอ
โอเค เจอกันนะ
โอเค เดี๋ยวรอด้านนอกนะตรวจเสร็จเดี๋ยวรอข้างนอก
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไข้เป็นอะไรมาคะ
ที่แขนมันเป็นเส้นๆนะคะแล้วก็ มีอาการคันๆนิดหน่อย
เป็นมีไข้ไหมคะ
มีค่ะ
เป็นไข้มากี่วันแล้วคะ
อืม ประมาณ3 วันแล้วค่ะ
3 วันนะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีการกินอาหารอะไรมาไหมคะ
ก็ไม่ได้กินอะไรแปลกๆนะคะ แต่ว่า อาทิตย์ที่แล้วเหมือน กินไก่ทอดส้มตำแล้วก็เหมือนไก่จะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการกินไก่ทอดแล้วก็ส้มตำเนาะ ดูจากอาการแล้วก็ประวัติการรับประทานอาหารนะคะ อาจจะเกิดการติดเชื้อพยาธิได้นะคะ เพราะว่าการบริโภคอาหารที่ไม่สุกเนี่ยจะทำให้เกิดการติดเชื้อพยาธิได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อาการผื่นที่แขนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมีการเคลื่อนไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อมีการเคลื่อนค่ะตอนแรกตัวเนี้ยมันไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ตรงนี้แล้วพอมาวันนี้มันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็มันบวมขึ้นด้วยค่ะ
อาการแบบนี้นะคะจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ การจะบอกได้ว่าเป็นโรคพยาธิเนี่ย จะต้องตรวจพบตัวพยาธิก่อน ซึ่งอาจจะไชออกมาจากผิวหนังเอง แต่โดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ได้พบโดยวิธีนี้ ซึ่งจะต้องมีการเจาะเลือดเพื่อดูจำนวนของเม็ดเลือดขาว แล้วก็ตรวจวินิจฉัยทางภูมิคุ้มกัน โดยการตรวจแอนติบอดีต่อเชื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจหาแอนติบอดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผลตรวจออกแล้วนะคะ คือการติดเชื้อจริงๆค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อพยาธิตัวจี๊ดนะคะ เกิดจากการทานไก่ที่ไม่สุกค่ะ ต่อไปนะคะ หมอจะสั่งยาเป็นยาทานเพิ่มเติม แล้วก็เภสัชเนี่ยจะจัดยาให้ แล้วก็บอกวิธีการรับประทานยาเพิ่มเติมให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรละค่ะ แค่นี้ละค่ะ
เออขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็นี่จะเป็นยาที่คนไข้ต้องใช้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราจะมียา 2 ชนิดในการใช้รักษากำจัดพยาธิยาแรกจะเป็นไอเวอร์แมกตินแล้วก็อัลเบนดาโซลค่ะ วันนี้จะจ่ายยาเบนดาโซลนะ
แล้วมันใช้ไงล่ะคะ
ก็เราจะใช้วันละ 2 ครั้งนาน 21 วันค่ะ แล้วเราก็ยังจะมียาบรรเทาอาการคันแล้วก็ปวดร่วมด้วย จะเป็นยาเพนิซิลลินแล้วก็ไดเอทิลคาร์บามาไซน์ค่ะ การรักษาพยาธิตัวจี๊ดที่ดีที่สุดนะคะ จะเป็นการผ่าตัดนำพยาธิออกจากร่างกายค่ะ แต่หากทำไม่ได้เนี่ย เราก็จะทำการรักษาตามอาการ นั่นก็คือให้ยาแก้ปวด ให้ยาลดบวม แล้วก็ให้ยาฆ่าพยาธิ นั่นก็คือยาไอเบนดาโซลหรือว่าไอเวอร์แมกตินค่ะ แล้วก็ถ้าในรายไหนที่พยาธิไชไปที่อวัยวะสำคัญ หรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง จะต้องนอนรักษาเป็นผู้ป่วยในแล้วก็รักษาตามอาการที่พบต่อไปค่ะ การป้องกันพยาธิตัวจี๊ดนะคะทำได้โดยหลีกเลี่ยงการรับตัวอ่อน ชนิดนี้เช่น ป้องกันการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการปรุง หรือว่าปรุงกึ่งสุกกึ่งดิบค่ะ แล้วก็ไม่ดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อน ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารทุกครั้ง แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเนื้อสดหากมีบาดแผลที่นิ้วมือค่ะ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยค่ะ